แกงคั่วไหลครับ วันนี้ เนี่ย มีน้องก็มา ขายไหล น้องๆ ข้างเรือนครับ เลยก็รับไป 1 โล ได้มา โล 150 สะดวกดี น้องก็ทำมาให้แล้ว ผมก็เลยเอามาหั่นอย่างเดียวแหละครับ เพราะงั้นมันต้องใช้เวลาพอสมควร แต่แกงคั่วไหลกับหัวข่า แต่หัวข่าก็เอามาหั่นกันครับ เตรียมๆ วันนี้ก็พอเครื่องเคียงพร้อมแล้วก็นำหัวที่มาผัดกับเครื่องก่อน ให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันแล้วแต่สูตรของแต่ละบ้านนะครับ ส่วนผมก็เอาเครื่องมาผัดกับเนื้อไหลก่อน เอาไว้มันคลุกคลิก แล้วตามด้วยกะทิ แล้วก็ปรุงรส ก็เหมือนแกงคั่วทั่วไปครับ เหมือนแกงคั่วทั่วไป แกงคั่วไหล แลครับ คุณว่าน่ากินไหม มา มาครับ กินข้าวกันครับ